วันนี้เราจะมาทำชามาซาล่ากันเป็นชาอินเดีย ส่วนประกอบของเราในวันนี้ก็จะมีชานะฮะใช้ยี่ห้อนี้เราใช้ยี่ห้อทาทาพรีเมียม แล้วก็เป็นผงมาซาล่าซึ่งแกะออกมาแล้วจะอยู่ในซองแบบนี้นะแล้วก็จะมีส่วนผสมก็คือมีใส่นมเนาะนมนมสด แล้วก็ น้ำเชื่อมจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้แต่ที่เราไม่มีก็ใช้น้ำเชื่อมแทน เรามาดูวิธีการทำกันว่าทำยังไงบ้าง อันนี้ดูจาก YouTube มานะจ๊ะแล้วก็ต้องใช้น้ำหนึ่งถ้วย ต้มนะเพื่อต้มชา จ้ะ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดอ่ะพอน้ำใกล้เดือดเราก็จะใส่ผงชาลงไป อันนี้คือลักษณะของผงชาจ้าเป็นแบบนี้ ใส่หนึ่งช้อนก่อนลองดู คนหน่อย มันไม่กล้าใส่เยอะผมเข้ม อีกสักช้อนแล้วกัน ช้อนชา ก็จะเป็นสีแดงๆเข้มๆอย่างนี้ คนอินเดียจะกินชาค่อนข้างเข้ม แต่เรายังไม่กล้ากินกลัวจะนอนไม่หลับ อันนี้ชาก็เริ่มจะเดือดแล้วนะกลิ่นหอมมาก สีเข้ม สีสวยมาซาล่าเราใช้ยี่ห้อ Everest Tree Masala ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นชาสำเร็จรูปมาแล้วแต่จริงๆมันเป็นแค่ผงมาซาล่าผงมาซาล่าคืออะไรคือเครื่องเทศอินเดียเนาะก็จะประกอบไปด้วยมี black ginger นะเอ้ยมี black pepper มีพริกไทยดำขิงนะมีจายมีอะไรด้วยที่เป็นผง เครื่องเทศของอินเดีย ก็จากข้างกล่องเขาเขียนว่าใส่ประมาณแค่ครึ่งช้อนชาก็พอกับสำหรับน้ำสำหรับ ชาสองแก้วอะแก้วชาสองแก้วก็ใช้แค่ครึ่งช้อนผงก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ลงไป กลิ่นก็เครื่องเทศอินเดีย นะ กลิ่นอารมณ์เหมือนมี cinnamon ด้วยมั้ง อ่าพอชาเริ่มเดือดเราจะใส่นมลงไปนมก็จะใช้แค่น้ำหนึ่งส่วนนมก็จะครึ่งส่วนของน้ำปรืด สีก็จะจางลงกว่าแต่ตอนที่ต้มเป็นชาเนาะเพราะมีนมไปผสม จากนั้นรอให้เดือดเนาะให้มันเป็นฟองเดือดแล้วก็เสร็จแล้ว อ่าเริ่มเดือดเป็นฟองขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นใบชานะส่วนนี้เดี๋ยวมาล้น ก็จะเป็นผงชาแล้วก็ผงมาซาล่าอ่ะถือว่าเสร็จปิดไฟได้ เออ แล้วเราก็จะมากรองเอาเฉพาะน้ำเราก็ได้เป็นชามาแล้วนะสีชาเลย เราก็จะมากรองใส่แก้วเอาเฉพาะน้ำมาไม่เอาไม่เอากากชา หกไหมเนี่ยเดี๋ยวจะชิมที่ยังไม่ใส่น้ำตาลเนาะ หกนะ อืมได้ เชื่อมไปหน่อย เพื่อจะได้มีความหวานมานิดนึง อืม ได้ ก็เป็นการเสร็จในการทำชามาซาล่าเนาะ รสชาติของมันก็จะเป็นเหมือนชา แต่จะมีความเผ็ดร้อนเข้ามาเพราะมันเป็นเครื่องเทศนะคนอินเดียเขาถือว่ากินแล้วบำรุงร่างกายเขาก็เขาจะบอกว่ามันมีวิตามินนู่นนี่นั่นอยู่ในนั้นแล้วก็ช่วยในการแบบบำรุงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วงนี้ถ้าเกิดเข้าแบบเหมือนช่วงฝนตกก็อากาศก็จะเอ่อ เย็นแล้วเนาะจะเข้าหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยกินเพื่อให้ความอุ่นร่างกายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผลคุณประโยชน์ก็มี เยอะแยะเลยมากมายมาอินเทอร์เน็ตไปหาอ่านเอาเองกันเก่ง ไปหาอ่านเอาเองแต่แล้วกันเนาะอะไรเงี้ยไม่กล้าพูดเพราะรู้เพราะรู้สึกว่าสรรพคุณรอบด้านมากขอบอก ในวันที่อากาศชื้นๆเย็นๆ แนะนำชาอินเดียจ้ะชามาซาล่า วันนี้จบแล้ว บ๊ายบาย